อ่า เอฟ ซี เพิ่นยังว่าโอ้ยเบิ่งอ้ายเพิ่นนี่เป็นตายอันแพงเมียคักเนาะว่าซั่นแพงอยู่บ่ล่ะอ้าย
แพงครับ
เออก็เดี๋ยวว่าบ่แล้วว่าซั่นอย่าได้สักกระเบือใกล้เด้อ หลายคนก็ว่าอ่าการเป็นเขยลาวนี่ยากบ่ครับบ่ต้าว่าซั่นโอ้ต้องถามอ้ายเพิ่นผู้เด้อนี่ว่า
ครับ
อ่ายากอยู่บ่ยากอยู่บ่
บ่ยากครับ
อ่าเพิ่นได้เท่าใดเจ้า
โดยเนาะสบาย
อืมสี่หมื่น
ก็ผมบอกก็สี่หมื่นครับ
สี่หมื่นนะ
เอาสี่หมื่น
สี่ก็สี่หมื่นบาทครับ
สี่หมื่น
เออสี่หมื่นบาทมีทองพอบ่ครับ
ทองกระบะหนึ่งก่อน
ทองบาทหนึ่ง
เออแล้วก็จบอยู่หั่น
ครับ
แม่
เออแล้วก็ในการเฮ็ดเอกสารโน่นนี่นั่นอย่างนี้สำหรับอ้ายนี่ยากบ่
ครับผม ครับ บ่ยากครับง่ายครับ
บ่ยากเนาะ เอ
ครับผม
อ
ง่ายครับ
เอามีอย่างในอ้ายยันว่าแบบอยากโอ้ยมีหลายคนอยู่ได้ถามเรื่องนี้
อ๋อก็
เอาจาก
ก็
อ่าอ่า
ใช้
ทะเบียนสมรส
เราก็ใช้กระเบียนสำรสแล้ว
ยังไดบาทนี่
เนอะ
ไผหวดเข่าก็เป็นแต่ชุกอยู่ว่าบัดนี้ฮะ
น้องบุญทวีก็จะไปใช่
<laughs> พุ่นอ่าย่างงบๆเข้าป้าพุ่นสงสัย
เออไปเก็บผักติ้วแม่แดงให้ไปเก็บผักติ้วมากินกับลาบ
โอ้ เอ อไปเก็บผักติ้วมากินกับลาบ
แม่
เอาเนาะพี่น้องเนาะถือว่ามื้อนี้ก็ อ่ามาซุ่มแซวกันอยู่ เพื่อนน้องบุญทวีเพิ่นเนาะ อ่าสบายดีเด้อแม่น้องบุญทวี
สบายดี
โดยโดยโดย
สบายดี
<laughs> เฮ็ดกินนะ
กำลังทำกับข้าว
อ่าเฮ็ดกินอันช่วงช่วงเที่ยง
แม่น
อืมช่างเพิ่นยังจมอยู่เนาะ
อืม
นานมาแท้ว่าซั่นบ่แม่นไปล่มเอาเองบ่ว่าซั่น
<laughs>
ว้าว่าเนาะอ่า เบิ่งคลิปนะมีแต่แผ่นดินไหว
โดย
ยังว่าจะปุ้ยขอให้ปลอดภัยพี่น้องเอ้ย
โดย
แรงงานลาวแรงงานไทยหรือว่าแรงงานอ่า
ต่างประเทศก็
คนพม่ายังโอ้ยหลายพี่น้องเนาะเอ็นของข่าวนั่น
เออ โดย
เป็นกำลังแห่งใจให้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าแต่ว่าเขตบ่เจ้าอยู่นี่มันก็อาจจะสิบ่อ่าบ่ชันหรอกเนาะ
แม่นบ่มีมีแต่พัดบอนจังแบบว่าบอนใหญ่บอนเจริญ
อ่า เออ
แถวคอยไปอยู่ในไทยอีสานนี่
อ่ามันมันก็บ่อันนี้ปานใดเนาะ
บ้านหญ้าบ่ แม่น
อืมอืม
มีแต่อยู่ในเมืองพุ่นแหละ
อ่าอ่า
อยู่เมืองใหญ่ทุกคนอยู่นี่ไทยอีสาน
เออ
มันแถวนี่เด
ก็เลย้
โคอันนี้นะ โคราชนี่นะ
เลยบ่ชันแฮงปานใดเอ้า
เขาก็ กินข้าวเหนียวนี่แหละเขา
อ่าอ่าเบิ่งเบิ่งบ่แล้วก็ดังไฟให้ก่อน
กินข้าวเจ้า แม่น
ดังน้อยเข้าสิบ่สุกแหนมเบิ่งคือบ่เห็นคือบ่เห็นขึ้นอายเทื่อบาดนี่ไผบัดมอดลงมอดลงแล้ว
มันบ่ได้ดังถ่านมันยากซื้อถ่านกับบ่มี
จังน้อยช่างเพิ่นนั่นเงาะบัดเมื่อไผเมื่อมันนี่นี่
ไฟมือมันเลยเห็นให้เพิ่นกินเนาะ
โอ้ย บ่ต้าก็บาดเจ็บเท่านั้นแล้วซั่น โอ้เนาะกำลัง ปั๊มเสาแซวอยู่พี่น้องเอ้ย <sighs> เนาะ อ่าทางช่างเพิ่นก็อยากล้มน้ำเบาลี่เนาะเรื่องก่อแอวแหละแต่ว่าทางอ้ายเราจังได อ่ายันทางอ้ายเพิ่นยังอันนี้เวียกอยู่เนาะ บ่แซ่บบอกอ้ายเราแล้วสินะ แต่ยังบ่เห็นอ้ายเราตอบ อ่ะมีแต่ว่าจังใดก็ อ่า ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าไปได้เพิ่นเอิ้นว่าจังไดล่ะบัด เออเอิ้นใช่กันอ่าเรื่องทานเนาะ อาโยกชาวบ้านชาวเฮือนน้องบุญทวีมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะอ่าก็ถือว่าเอ้าดีมุกดีใจน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่ายังแต่ อ่าถ้างบบัดนี้เนาะถ้าว่ามีงบมีหยังต่อไปก็พุ่นละสิได้ อ่าก่อต่อเติมกันไปก็จังว่ากันพี่น้องเนาะอ่าแต่ว่าตอนนี้ยกเสา อ่าก่อแอวอ่าเทคานหยังไว้ก่อนเนาะก็ถือว่าสำเร็จพี่น้องเอ้ย อ่าส่วนแม่น้องบุญทวีเพิ่นก็เฮ็ดกินว่าซั่น
เอาก็ลินกับนูกับมันไปนะแม่มันมันมามัน
จังไดผู้น้อยนี่ฮะ อยากกินข้าวแล้ว
ได้โทรศัพท์
อ้าโธ่ไผ
มาใช้โทรศัพท์นูอ่ะบ่มี
อ่าอ่า
อยากได้โทรศัพท์ไปลิหาได้มาเกาสอแล้วได้สิได้เฮ็ดให้เพิ่นกิน
ป้าผู้นั่งบนอื่นนั่งบนอื่น นั่งบนอื่นก็บ่นั่งแล้วบัดนี้
บ่ไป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 
พี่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 มามามานั่งอยู่ลุมพี่มาไว้
ไปน้ำหน้าบ่าวไป
มาไว้มาไว้
ยังนางตักแม่
อยากนั่งตักแม่ โอ้ยเนาะเอานั่งนั่งนั่งซั่น
ได้เลยปะ
ป้าเพิ่นได้หมกม่วงมาใช้นี่
ม่วงจักไปคอนั่นพี่น้อง
เออ อ่า เจ้าอ่า เจ้าอันน่ะอันนี้ก็เพิ่นนี่แบบแต่งดองกันแล้วบ่
จดทะเบียนสมรส
โอ้จดจดแล้วแต่ว่ายังแต่ว่าคือบ้านเฮานี่ยังยังบ่ได้จัดงานแต่งซื่อเนาะ
แม่น
เอา เจ้า
ยังบ่ได้แต่งดองใหญ่
อ่า
ดองเนาะ
เจ้าเจ้านี่แบบว่าจดทะเบียนสมรสนี่จดไปอยู่น้ำผัวบ่หรือว่าเจ้าเจ้าเอาผัวมาเฮือน
อยู่พี่นั่นแหละ
โอ
บ่ได้เมื่อเลิก้บ่ได้เมื่ออยู่พัวเขาก็สิมาเลย ก็สิเฮ็ดอันนั้นหนังสือมาเลย
โอ้ว่าง่ายๆคือเรานี่สิมาอยู่ฝั่งลาว
แม่นสิมาอยู่ลาวแม่น
โอ้
แนวนี้นะยังบ่ได้บัตรสปอร์ตนะยังบ่แล้วอะไรบ่ได้มา
อืมอืมอืม
ยังบ่ได้มาอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์มีแต่ว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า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 
ร้อน
ถ้าผัวอ่าเฮ็ดหยังเรียบร้อยเนาะร้อนบัดไปนั่งใกล้แม่โอ้ย ฮะ จังไดล่ะน้องบุญทวี ไปเลยโทรมา
อ่ะนี่นี่ใส่ทองย่างนี่อ่ะอย่าป้องไปตัวที่
ฮะ
เช้าก็โทรมา ยับไปนี่เอาอยู่เอาในนี่นะนั่งตักนี่นะนี่นี่นี่อยู่อันนี้นี่เห็นได้กินบ่ได้นี่
คนโทรมา เอามาอยู่เอาน้องก่อนไว้ เอาไว้ไว้ไว้นี่หน่อย
มาเอาลูกมาเอา
เนาะเอาสสบายดีก่อน
สบายดีก่อน
เลยนี่ อยู่เอาน้องนี่หน่อย อืม
สร้างสินะเอาให้มันลิ้นในลูกให้มันลิ้นในไปหยั่วมันนี่ หยั่วมันออกแต่แม่ไป ให้มันลิ้นก่อนมัน
อยู่เอาน้องก่อน
เห็ดแรกเห็นง่าย
อ่า
ไปดังในลูกไผ่หัวเขานี่ไปได้กินอยู่บ่หมดนี่
อ่าอ่าอ่า แต่ไว้ได้หน่อยสร้างเพิ่นหิวได้หั่น
เออ
เออหั่นเห็นบ่ได้โทรศัพท์แล่นกุนละบาดนี่
ไปไปไปบัดนี้ไป
เออเอาพูดปุ๊บแล้วพูด โอ้ย เป็นอะไรมื้อเช้านี่อ้ายคือบ่เห็น ฮะ ไปวัดบ่ เออห่วยก็เดียวว่าย่อเสาเฮือนบัดเจ้าของเฮือนบ่อยู่หนีนะ เฮ้ยเนาะ ท่านเพิ่น ท่านน่ะก็จังไดคือเอิ้นสองเทื่อเลยคือบ่จอดให้
อ่าเราขึ้นไปส่งเงินผู้นั่นรถจักรกันเด้
เออ
กลับไปกลับมาอยู่ทั่ว
อ่าอ่า
ไม่ยังอันนี้หม้อข้าวบ่
เอออ่าหมอเข้าเพิ่น
เออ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 
เฮ้ยเนาะ
อ่านั่นแหละพี่น้องเนาะ
ข้าวนั้นมีนะฮะยังญาติบ่พอกิน
รุ่นบุญทวี เจ้าเคยกินแล้วบ่อันต้มมัน
ก็
แกงขยุง
โอ้เด้อ
กินบ่
ถือว่ากำลังสิขึ้นอาย
ไปไอ้สิพาไปกิน
กำลังสิขึ้นอาย
เดี๋ยวสิอันนู้นรู้นู้นมาท่าก่อนบ่แล้วจะ
เอาไปแล้วได้เอาแล้วได้ตามสบายตามสบาย
ไว้ใส่แบบ
เออลองเบิ่ง
อ่า
เอาคนตู้
สิเอากินมะม่วงนี่แหละแจ่วผงมีอยู่บ่
กินไหม ได้แจ่วนี่นะแจ่วแบบนี้เด้
บ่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 ค่อยมักมาได้เดียวถ้าสิเอาเกลือกับแป้งนัวโคลนๆใส่กัน
บ่ เดี๋ยวสิเอา
เออเออ
เมื่อยมาเมียนเฮือนเมียนชานว่านี่โอ้ยจนบ่ได้เฮ็ดไปซะเอาบ่น้ำตา
เอาแบบ เออ บ่บ่เอาแต่เกลือกับแป้งนัวแบบง่ายๆ
โดย
แล้วก็เอาสากบี้บี้บี้ให้มันอัน เด็กน้อย
ลูกก็หอยจะหกเฮือนก็
โอ้ยเด็กน้อยเนาะ
แม่นมาแล้วก็เข้าไปจนบ่ได้ เก็บล้างหมดถ้วยบวงนั่นมีหมดอยู่ใส่ก็ได้
ขนาดผู้ใหญ่เฮากับผู้บ่เป็นไหวก็บ่เป็นไหวได้เด้อ อ่าพอแล้วพอแล้วอ่าบี้บี้บี้เขากันโลด ผู้ฉลาดไว้ก็
หมายว่าเฮ็ดได้ได้อันนี้จังหกแต่ลูกเอ้ยจะบ่อายบ่ว่าอนามัยจนแป้นหมด
อ่า
เพิ่นมาถ่ายทอดก็อยู่บ่ใช่ประเทศได้ก็เห็นมันหกลูกเอ้ยกินแล้วก็
อืม
เก็บขยะว่าใส่ถุงใส่หยังแล้วจูดว่าแม่บอก
คือ คือเฮาเว้าในคลิปได้ทำสิเว้าในคลิปหลายบัดผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ว่าจะคือเว้าใช่น้องๆเพิ่น
แม่
อ่าบัดบ่เว้าในคลิปบัดว่าบ่บอกว่าจังซี่นะ
อันรักษาความสะอาดแน่ แม่น รักษาความสะอาดเด้อลูกเอ้ยกินหยังก็ใส่ถุงเลยทอกจูดแม่บอกคอยมาคอยบอก
อืม แม่นแม่นแท้จริงเฮาก็เว้าเฮาก็บอกแหละเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า
แม่น ต้องรักษาความสะอาดทั่วประเทศเฮาก็อายเขาเนาะ
อ่า
เพิ่นเห็นก็มันบ่งามเลย
<laughs> อ่าได้แล้วเออ
บ่ใส่บ่มังผิด
มีพริกผงบ่
บ่มีก็
บ่บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมันฮ้อนท้อง
ลูกข่อยแล้วบ่ได้ตั้ม
เออได้แล้วได้แล้ว
ยังบ่ได้ตั้ม
นี่แหละเบิ่งสู่เขาเบาแอนเบา
มีเด้อมีได้แล้วบ่
บ่บ่ยากอยู่พุ่นมีอยู่พุ่นมี เขาบ่แอนอยู่เขาเบากับไผกินก่อน กะแนวใดมันบ่คักบ่แน่ก็บอกน้องๆเพิ่นเบิดนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ได้ถ้าเพิ่นยังน้อยเนาะ เว้าหลายกะ คือเว้าอะไรแต่ขนาดผู้ใหญ่เฮากับผู้พังกับพังผู้บ่พังกับบ่พังได้พี่น้องเว้ย คือนี่กะอ่าผู้ใดก็อ่าพี่พี่น้องเจ้าบ่อ่าคือว่าอันตอนคือว่าอันผัวแล้วป้าอันว่าที่ว่าง่ายๆว่าขออนุญาตนำอ่ามีลูกอันในวัยเรียนน่ะนี่เรามายืนข้างๆเฮือนเจ้านี่คือนี่
ไม่ใช่
อ้าวอันผู้เขาบ่เวียดไทยอยู่พวกมา
อยู่ใช่
นี่นะ
พี่น้องข่อยนะบ่
น้องเจ้าบ่
อยู่ใช่
นี่นะเรามาอยู่นี่คือนี่กะเรา
เอื้อยข่อย
เอื้อยบ่บ่
เป็นได้เด้เอื้อเหือนเขาชีทุกพี่เขาความมี
เออเอา เออ เอออันแต่ว่าเราว่าลูก
กระมูลออกจากกันเลยนะ
เราว่าลูกเราอันว่าได้ได้ผัวแล้วถึกปะเขาปะบ่
เอากระบอกเขาอะไรป้ามันติด
เอ อเพิ่นติดแนวบุดี
แม่นก็ลูกแล้วนั่นแหละเขานั่นแหละ
อืม
กระบอกแม่นสิว่าเขาปะมันกับแม่มันให้ลูกปะ
เก่งเด้อ
โยเนาะ
แม่
แต่ติดแนวบุดีแล้วมัน
บ่ติดคนบ่ดีเลยก็บ่เอาแล้ว
อยากเป็นแนวอื่นเอาได้
ก็เอื้อยข่อยดีนะ
มะม่วงเฮากัดเลยเอาไปยัง
หัวกัดก็กินจะขี้เดียดบ่ใช่บ่แม่นแนวสิขี้เดียด
เด็กน้อยก็คือ
จะได้สิเก่งก็ซับเอาดิ่งอีกแล้วนั่นแหละ
ตักตัก
อ่า
ดังไฟใส่ลูกมันสิบ่ได้กินจังได
บ่ได้แล้วเนาะเออใช้มื้อเช้านี่คือว่าเพิ่นตื่นมาแล้วเพิ่นเว้าเลขไปฉัง
สี่
สี่
แปด
สี่แปดนี่เลยมันบอก
สี่แปด
ชื่อละเบอร์ดีว่าที่หนึ่ง
สี่แปด
เออเอามาที่หนึ่งบ่มื้อน่ะ
วันที่หนึ่ง
เออ
เบิ่งได้วันที่หนึ่งเลขหวยวันที่หนึ่งมันสีออกมันสีหอดแล้วมัน
เมื่อคืนนี้ชื่อ สี่ศูนย์แปดไม่แปดเท่านั้นแปดสี่
เจ้านี่เป็ดสีมันบอก
เออเพิ่นบอกกันได้
สี่แปดสี่
เอ
มันก็ออก
สาม
อ
ลำอีกได้คัน
แปดสี่
อ่าอ่า
งามกับมันบอก
สาม
เนาะโอ้ยยังได้ดีใจอยู่บ่บัดนี้เห็นเสาต้นขึ้นเรียบร้อยแล้วอ่าเป็นมุกเป็นใจได้เด้ออ่านักหน่อยตั้งเสาแล้วบัดเกเรเกนังบ่ได้เด้เพิ่นเบิ่งอยู่นี่พังความแม่พังความพ่อเนาะ เอฟ ซี เพิ่นยังย่องอยู่
ยังอีกแล้วม่วงไม่
อ่าถือกันดีอยู่ว่าซั่นเบิ่งเบิ่งท่าทางนี่เรานี่เป็นคนฮักเมียหลายเด้อนี่ว่าซั่น
มาพี่มาพี่มาพี่เจ้าพริกเกลือแล้วมันมาแซ่บเป็นงวดกับเกลือบ้าง
อันนี้หันปีนัวกับเกลือเจ้าเช็ดได้ให้อ้ายบัดนี้จะเอาพริกใช่บ่บัดนี้เออเอาเอาเฮ็ดกะคักใช่
ยังสิ
เราว่าว่าบ่เอาแม่ทำ
สิกระเพาะ
โอ้เฮากระบาบเจ้าเห็นเจ้าเฮ็ดลุกคุกคักอยู่สิดอก
ว่าได้ได้ว่าแม่ก็บ่ได้เอาใส่
ล้างขุกก่อนแป๊บนึง
เออเอาเฮ็ด
บ่ล่างก็ได้แม่ตั้มบักผิกวางได้นี่เอาละ
อ่าแนวใดก็ได้แนวใดก็ได้
เป็นที่ทำไมบ่ได้ปื้อตั้มบักผิกเฉยๆสะอาดแต่แท้บ่แม่มาจังสะอาด
อืม
เบิ่งเด้อถ้วยบวงนั่นกินไม่ใช่กระสอนไปหมดโอ้ยอยู่ในก็เต็มโอ้ย
ก็ไว้ต้นแล้วกระเพาะเกือบรุด
บ่
อย่าใส่ลายลูกช้างสี่หน่วย
อืมบ่บ่บ่ใช่หลายเด้ออ้ายอ้ายบ่มักเผ็ดปานใด
บัดว่าเวียดแล้วบัดนี้
บ่เวียดแล้วกินบ่ได้
เราบดกินเลย
เออแล้วครับ
น้ำเธอน้ำดูคมเขากินจ้างกระจ้าง
โอ้ยน้ำมันอันนั้นเพิ่นเอิ้นน้ำมันไม่ขะโยง
ขยุ่งบ่คือคือจะจ้างเขาบ่คมจักดีเลย
แม่น ตำรวจอ่าไปเป่าบังหวีดกับเพิ่นว่า
เมื่อวันที่ห้าก็บอกให้เมื่อวันที่เช้าก็มันว่า
อ่า
คอหลินชงก้านก่อน
เพิ่นก็ว่าอันกินน้ำท่อมแล้วแหละ
ฮะ
บ่ไม้ขะโยงกับไม้อัน
โอ้ยนั่นน่ะ
เอ้ยนั่นๆๆๆเนาะกับน้ำท่อมมันแล้วว่ะ
ลง คอยลงเคยอยู่อันไปน้ำเพื่อนที่เขา
ตำรวจว่าน้ำช้างบ่แห้งอยู่แล้วเนาะ
จะว่าเห็นนี่รถได้รับย่างนี่
อ่า ของเรื่องอำเตือมกันซ้ำเลย
เฮาจะบอกแล้วเฮาบ่กินเลย
เออบ่บ่ต้องเฮ็ดเนาะ
มีเงินเราก็ซื้อไปเป็นอย่างอื่นแบบน้ำยังเขากินไปแบบอื่นแบบขนมขนมเขากินแบบ
อืม แต่มันได้ติดได้เข้าเส้นระยะ
เขากินไปแบบหนึ่งเขาบอกกินน้ำกระบอกน้ำกระบอก กินน้ำกระบอกก็พี่ น้ำสติ้งเขากินอันนี้
อืม
กินอะไร
ติดเด้อหาติดแนวถั่วเด้อ
เออเขากินแต่น้ำสติ้งเมื่อกี้ป้ามือบ่บ่เวียดซื้อมา
บ่แห้งหายอยู่อย่าไปติดแนวถั่วเด้อ
สองขวดครึ่งหักแต่หักเต้นเลยวันนี้
อืม
บ่เห็นอยู่ไทยแล้วเขาตายได้กินหนักกระทบ
เอ้ยได้แล้วน้องได้แล้วแดงคุ้มอยู่ว้าย
ได้แล้วลูกละป้าโธ่เพิ่นให้กินเผ็ดบ่ได้แล้วก็
อ้ายแสบปากกับมาพูดก็จะชมไก่เนี่ย ฮะ มาเบิ่งบาดเป็นได
บุญทวีเห็ดนะ เอาไปโชว์เพิ่นกินลูก
แดงออมคอมไปเนาะ
ปาดก็ลูกหมักม่วงนะล่างล่างแล้วก็ซับซับ
พูดมันมีมีดอยู่ถือเอาแต่จานนะบ่บ่เอาปูไปเอามีดอยู่พู
จ้า
เออไป เอา
ซื้อคือบ่ซื้ออีแม่ทานน่ะ ใช่ โอ้เราไปทานแล้วก็
บ่เรายังขี่กลับลงมาอยู่เหรอ
อุ้ยนั่นอะไรคิดว่าจุงเจ้าละ
อุ้ยจะใครสิล่ะ
ชมเด้อชมเด้อ ไล่ชื่อเอาแต่ว่าจะเป็นลีชื่อทานกันเนาะโอ้ย
พ่อเอาเงินมา
เอาแทนไปเอาน้ำละ
อ่า ปล้นเงินแน่ปล้นเงินแน่ ว้ายเนาะเบิกอ่าเดี๋ยวไปเอาอัน แนวพามะม่วงก่อน เป็นแล้วพ่อได้จากเสาแล้ว ใกล้แล้วบ่ เอ่อเบิ่งเด้อเฮาเฮาขออนุญาตเด้เฮาขออันเอาไปพามะม่วงก่อน โอ้เหลื่อมมากแท้ เนาะ
โอ้
เรียบร้อย เบิ่งเงินได้ตู้เอ้ย ติเพิ่นหลังบ่ได้เด้ นี่แล้วสร้างเพิ่นนี่แล้วว่ะ ติเพิ่นหลังบ่ได้เด้
เบาแอนอ่านข่าวเนาะพี่น้องอ่าถือบ่ถือกับขอโทษขออภัยนำ
มา
เอฟ ซี เด้อเนาะ
เนาะ
ข่าวผมมา
มามามาบัดนี้เบิดสุคนมา มาสาวแก้วมาผู้อำหลังมา
เบิ่งหะเบิ่งหะ
ตุละว่าเพิ่นบ่อยากตอนนี้บิดนะเฮ็ดนิ่งๆอยู่โอ้ย เนาะโอ้ย
สมมะมะม่วงสมกว่า
เอา เอา อืมอืม
น้ำลายแตก
วาย
โอ้ย
น้องหมงสวยบ่อีห่า
อืม
บ่แม่นหมงต้นเนาะ
อืมอืม
เขาบอกถ่ายว่าอยู่ตรงเห็นแบบไปถ่ายอยู่พาราน
โทรบ่ติดเจ้า
อืม
ไปตอนนี้ ไปตอนนี้หากจะมาเปิดเชื่อมมาฮอดนี่
ตอนนี้นะฮะยังโทรเบอร์ก็บ่ฮับ
เอาเอาเอาบาดนี่เอาอืมเอาเนาะนี่ใดก็ได้โชว์เลกันให้มันตรงกันกามให้มี
บ่ได้ยิน เนี่ยอะไรกันนะนี่เนี่ยฮะ
เทียงกันอืม อ่า โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แม่ไหนก็อยากนะนี่มารถใหญ่เลย
อืม เกาห่วงยอกก้อนเพชรระบาดนี่ ไปหาโทษอันว่าผู้แตงแก้วก่อน โอ้
โอ้ยมันสิเห็ดหรอก
จังไดจังไดบาดนี้สุกแล้วบ่ ฮะ โอ้โห เอาหมอหมอหนึ่งมันสิใหม่แล้วนี่ อ่า เอฟ ซี เพิ่นยังว่าโอ้ยเบิ่งอ้ายเพิ่นนี่เป็นตายอันแพงเมียคักเนาะว่าซั่น แพงอยู่บ่ล่ะอ้าย
แป้งครับ
เออก็เดี๋ยวว่าบ่แล้วว่าซั่นอย่าได้สักกระเบือใกล้เด้อ หลายคนก็ว่า อ่า การเป็นเคยเล่าวนี่ยากบ่ครับบ่ต้าว่าซั่นโอ้ต้องถามอ้ายเพิ่นผู้เด้อนี่ว่า
ครับ
อ่ายากอยู่บ่ยากอยู่บ่
บ่ยากครับ
อ่าโดยเนาะสบายดี
โดยสบายดี
เจ้าเจ้าสิเฮ็ดกินบ่
ทำกินครับ
อ่าเออไปไปอันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดกินน้ำอันเว้าน้ำก็ได้เนาะ
ครับ ครับ ครับ
บ่มีปัญหาหยังดอก
บ่เคยเห็นแนวกินซอยได้บ่เป็นได้ว่าบ่เห็น
อืมอืม
ครับ
อ่า
อยู่เพิ่นก็แต่งกินนำกัน
เพราะว่ามีอ้ายผู้หนึงเพิ่นก็ขับรถแก่น้ำมัน
อ๋อ
เพิ่นสิมา
โดย
เว้าง่ายๆกับ
สัมภาษณ์
เพิ่นสิมาเป็นเคยอยู่ลาวแหละ
โดย
โดย
อ่า
โดยโดย
คนไทยบ่
อยู่ อยู่อาจสะพรเพิ่นนั่นเนาะ
บ้าเด้อโดย
อ่าอยู่อาจสะพรเพิ่นเลยถามความรู้ว่า
โดยโดย ครับ
อ่าค่าดองห้าสิบล้านหกสิบล้านนี่แพงบ่อ่าบ่ต้า
อ้าว
อ่าแล้วก็มีคำนำ
บ่แพงหรอกครับ ครับ
บ่ต้าก็เลยว่าสำหรับคนลาวคือกันนี่ ห้าสิบล้านนี่ถ้าห้าสิบล้านหกสิบล้านนี่ถ้าเข้าเบิดบัดเดียวนี่แพงอยู่
ครับ
แพง
อ่า ถ้าว่าอ่าเคยเคยไทยบ่หรือว่าจังใดบ่นี่ก็
บ่ครับ
อ่าพิจารณาเบิ่งเนาะ
ได้ได้อยู่ครับ
เอาไปข้างไป
อ่า
ข้างข้างเอาข้างหมอปิดนี่นี่อ่ะ
อืม ครับ
อืมอืมเอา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 เนาะอ่าเถียงเมียบ่คือเถียงนาได้เอ้ยฟ้าวเลยโอ้ย
เตียงเมียบ่คือเตียงนะ
อ่า เออบ่คือได้ เถียงเมียนี่ว่าย หูหูหูออกฮอดได้
อ๋อ
แล้วบ่ตากเลยว่า ถ้าอยู่ฝั่งลาวเนาะแต่แม่นสมมุติว่าเว้าสามสิบล้านก็สิเข้าแต่ประมาณยี่สิบห้าล้านหรือว่ายี่สิบล้าน
แม่
สิค้างไว้กันอยู่สินะสมมุติว่าค้ำสองบาทก็สิเข้าประมาณบาทหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ถ้าว่าเบิดทุกอย่างแหละมันมันอยากแพงบ่ตาบอกเพิ่น
ครับใช่
แต่แต่บัตรขดองอ้ายกับเอื้อยเพิ่นได้ฉันเท่าใดเจ้า
อืมสี่หมื่น
ก็ผมบอกก็สี่หมื่นครับ
สี่หมื่นนะ
เอาสี่หมื่น
สี่ก็สี่หมื่นบาทครับ
สี่หมื่น
เออสี่หมื่นบาทมีทองพร้อมบ่ครับ
ท้องกระบะหนึ่งคน
บ ทองบาทหนึ่ง
เออแล้วก็จบอยู่หั่น
ครับ
แม่
เออแล้วก็ในการเฮ็ดเอกสารโน่นนี่นั่นอย่างนี้สำหรับอ้ายนี่ยากบ่
ครับผม ครับ บ่ยากครับง่ายครับ
บ่ยากเนาะ เอ
ครับผม
อ
ง่าย
เอามีอย่างในอ้ายยันว่าแบบอยาก โอ้ยมีหลายคนอยู่ได้ถามเรื่องนี้
อ๋อก็
เอาจาก
ก็
อ่าอ่า
ใช้
จดทะเบียนสมรส
เราก็ใช้กระเบียนสำรสเราก็จดกระเบียนเสร็จปุ๊บเราก็ไปเขียนเราก็ไปทำใบ ใบสปอร์ตก็ใบวีซ่า
อ่าอ่า
ครับก็เบิดอยู่ประมาณสามพันห้า
โอ้สามพันห้านี่
ครับ ก็ ครับ
เอ
ก็สามพันห้าก็เป็นตังไทยก็สามพันบาท
อ เออ
น้ำปัญหาเงินบาท
ครับ
อ่าอ่า
เป็นก็เงินบาทครับ
และเฮาเฮ็ดแล้วนี่เฮาต้องไปต่อทุกเดือนบ่อ้ายหรือว่า
ก็ไปต่อปี ก็ไปต่อปีปีหนึ่งต่อครั้งหนึ่งครับ
โอ
ก็อยู่ได้ก็ปีหนึ่ง
้ บัตรนั่นเฮ็ดรอบหนึ่งอยู่ได้ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งครับ
จังไปต่อ
ครับไปต่อ
โอ้ มีต่อพาสปอร์ตเฮานี่แหละเนาะพาสปอร์ต
ครับ
แม่
แล้วก็
ครับ
เฮ็ดเอกสาร
ครับ
อ่าอีหยังแน่ก็อายว่าคือนี่เฮ็ดวีซ่าวีซ่าบ่เจ้า
ก็ ครับก็
วิซะ
อ่า
วีซ่าครับ
อ่าต่อวีซ่า
ครับผม
เอาก็พังแล้วก็ อ่าก็ก็บ่ยากปานใดเนาะจากที่อ้ายเราว่า
ครับ ครับ
เอาท่านพี่น้องผู้ใดอยากมาเป็นเขยลาวเนาะ
ครับ
อ่าเบิ่งคลิปนี้ให้จบพี่น้อง
ครับอ่า
<laughs> อ้ายเราว่าง่ายๆว่าซั่น
ครับ
แต่ว่าเรื่องขดองนี่มันก็ขึ้นอยู่กับ
ขึ้นกับเฮาเอง
เอ่อกับ
เฮาอยากได้หลายได้หน่อยแบบ
เอ่อกับทั้ง
ครับ
บ่ฮู้นะ
สองฝ่ายเด้อบัดนี้นะเนาะตัดสินให้บ่ได้ได้พี่น้อง
ครับครับครับ ครับครับใช่ครับ
เฮาเข้าใจกันเฮาก็ต้อง
เออเขาเข้าใจกันครับ
คันคนหักกันก็ต้องเอาสำใดสำหนึ่งคันคนมักเงินก็บ่ฮู้แหล้ว
ครับครับ ครับ
เอาซ้ำที่ว่า
บางคนก็สิเอาเงินหลายก็บ่ฮู้
เราก็ ก็
เว้าแล้วก็
ช่วยกันได้
อ่าสมมุติว่าเว้าขดองแพง
ครับ
ผัวก็ยังสิมาอยู่ร่วมกันอยู่
แม่นยังมา
ครับ
อ่า
หากินนำกัน
ใช่ครับ
เออ
คือเก่า
หา
หาอยู่ด้วย
อ่าหาอยู่น้ำหาอยู่หากินน้ำกันเนาะ
ด้วยกัน แม่น
ครับ
อ่าเอาแพงแล้วก็
เอาแพงแล้วก็ยังกัน
เป็นภาระผัวคือเก่าแล้วบัดนี้
ครับ
เป็นผัวคือเก่า
เออ อืมอืมอืม
นั่นใช่บักพริกนั่นยังไปจีค้างนะแม่
เออเออเนาะโอ้ยมอแต่ยืนล้ม
อ่าครับ
เออ
เนาะโอ้ยเฮารถ
เอาละค่ะบักพริก
แต่ว่าแสดงว่าอยู่พุ่นนี่เพิ่นก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินช่วยกันคือกันแม่นบ่นี่
แม่นซอยกันหมด
เออถือว่า
บ่ได้นั่งขากินนะ
อ๋อถือว่าอ้ายเรานี่ก็เป็นแบบกันเองกันเองเนาะอ่าบ้านๆเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย
เฮาเฮ็ดเป็นหมด แม่น
ว่ามีหลายคนอยู่ถามเรื่องนี้นั่น มันยากบ่บ่ต้าฉันต้องเฮ็ดแบบใดมีอ่าแบบนั้นแบบนี้นะ บ่ต้าก็บ่จักแล้วเนาะ แต่ว่าเท่าที่ฮู้มานี่ก็ก็เคยมีอยู่แบบว่าคนไทยมาเอาเมียอยู่ลาวหลายอยู่ว่าซั่นแต่ก็
ครับโดย
เพิ่นก็เฮ็ดถูกต้องตามกฎหมายอย่างทุกอย่างเพิ่นก็มาอยู่ได้เด้
ครับครับ ครับ
อืม
ไฟไหม้บักพริกเด้อผักมัน
เออเออเออเอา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  <laughs> แต่ว่าอ้ายนี่มีมีมีพี่น้องหลายบ่ทั้งนั้นมีญาติพี่น้องล่ะ
มีอยู่สามครับ
โอ้สามคน
สามคนครับ
เออ
เราเป็นลูกหลานนะ
อ่าอ่าอ่า
นี่ก็คนหล่าครับ
โอ้ลูกหล่า
ครับ
ว่าการใช้ชีวิตอยู่ลาวกับอยู่ไทยนี่ บ่บ่ลำบากบ่
อยู่ ครับก็อยู่ ลาวเนี่ยแหละครับสนุกครับ
อ๋ออยู่อยู่ลาวสนุกกว่า
ครับสนุกกว่าครับ
เอ่ออยู่พุ่นเป็นอะไร
ก็มันต้อง ก็พี่น้องก็มันก็ก็ไม่ค่อยถูกกันครับ
อ่า
อืม
อ่าอ่า
น้องเราก็บ่ถึกกัน
พวกพี่พวกป้าพวกนี้พวกพี่
เอื้อยเรามีสองคนเราเป็นลูกหลานผู้ชายทอเล่านี่นะ
เอื้อยครับมี ลูกหลา
อ่าอ่า
มันไม่ค่อยถูกกัน
อ่าอ่าอ่า
อืมชอบ
แต่แต่ว่าแต่ว่าเรื่อง สภาพอากาศหรือว่าการดำรงชีวิตนี่ถือว่าบ่มีปัญหาเนาะ
ครับ
แม่
อ่าพออยู่พุ่นกับอากาศก็บ่ได้แตกต่างกันหยังแม่นบ่โอ
ครับครับไม่ต่าง ครับ
้
เอื้อยน้องมันบ่เข้าใจกัน
อ่าอ่าอ่า
อืม
เอาเอาสู้ไปเลยอ้ายเอ้ยเนาะอย่างน้อยก็เฮ็ดไร่ไถนาอยู่นี่ชินเคยแล้วก็
ครับ ครับครับ
อ่า
ครับ ครับผม
บ่ได้เว้าครับแล้วบัดได้เว้าโดยแล้วต่อไปดิเออ
เออเออต่อไปก็โดย
นี่แหละ
อ่า
โดยครับ
โดย
อันนี้อยู่อีกจักสองปีหรือว่าปีนึงนี่
ครับโดยโดย
โดยแล้วบัด
ลืมแล้วคำว่าครับนี่อ่าเอาได้ยินติดหูกูมือกูมือเนาะอ่า
โดย โดย เลย
อ่านั่นแหละอ้ายขอบใจละลายเนาะโดยโดย
เลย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 ครับครับ
ครับครับ เอาเนาะถือว่า อ้ายเพิ่นว่าบ่ยากเนาะถ้าว่าอยากเป็นเคยไทยก็ได้เอ้ยเป็นเคยลาวเนาะก็ตามที่อ้ายเพิ่นว่าแหละ ก็ ก็บ่ได้มีหยังลวงหลายดอกเพิ่นว่า ตามที่อ้ายเราว่าแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฮะมีแต่ว่า เพิ่นเริ่มสิใช้มักพริกข้าวคั่วเกลือพริกนัวแล้วพอสร้างเลย เริ่มใช้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว เออผู้ผู้เอ่อพ่อเพิ่นผู้นั่งนั้นเริ่มแล้วเริ่มขนองสั้นแล้วเบิ่งคักแล้ว <laughs> เอาพี่น้องเนาะเว้าหยอกกันเด้อเนาะ หากว่าเว้าบ่ม่วนนวลหูจังใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆบ่ต้าเองก็ได้เนาะเอาท้ายคลิปนี้ก็ขอจบคลิปก่อนพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย